รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงและเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพ ได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
คำว่าอินทรีย์เนี่ยมันเชยแล้วสำหรับพี่อ่ะ
ทำไมอ่ะทำไมถึงว่าเชย
เพราะคือถ้าเราจะทำเกษตรเนี่ยมันต้องอินทรีย์ตั้งแต่วันแรกแล้วนะ มันไม่ควรที่จะบอกเฮ้ยฉันทำอินทรีย์อินทรีย์คืออินทรีย์มันอยู่ในใจอย่าไปคิดเยอะ
อืม อืม
ถ้าคิดว่าอยากถ้าคิดว่ามั่นใจว่ามันโอเคแล้วอ่ะให้ทำเลย
work ไม่ work ว่ากันอีกทีหนึ่งขอให้ลงมือทำ
ใช่ใช่
Thaitive ในตอนที่แล้วเราได้ไปพูดคุยเพื่อหาความกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง และแรงบันดาลใจในการทำเกษตรพอเพียงกับพี่คำพันธ์แก้วมา เจ้าของ2ไร่สโลไลฟ์ฟาร์ม นอกจากนี้ยังได้รู้วิธีการพัฒนาพื้นที่ขนาดเล็ก ให้กลายเป็นฟาร์มที่หารายได้จากการเกษตร ซึ่งทำให้สามารถดำรงชีวิตได้อย่างยั่งยืนและมีความสุข
ก็ฟางลองพลิกฟางขึ้นมาดู
พลิกฟางขึ้นมาอย่างนี้เหรอคะ
พลิกฟางเอาดินสับด้วย
เอาดินสับขึ้นมาอย่างนี้เหรอ
คนจะเข้าใจแค่คำว่าพอเพียงคือพออยู่พอกิน แต่หัวใจสำคัญจริงๆมันคือภูมิคุ้มกัน
อืม
โดยที่ไม่ต้องกลัวว่า ไม่ต้องไปแย่งกันซื้อมาม่าไม่ต้องไปแย่งกันตุนปลากระป๋องไม่ต้องไปแย่งกันตุนไข่ถูกต้องฮะ
อืมอืม ไม่ต้องกักตุนไข่ อันนี้คือต้นอะไรคะพี่สุ
อันนี้คือเรียกคะน้าไชยาค่ะ
คะน้าชายา
ใช่หรือคะน้าเม็กซิกันค่ะ
เม็กซิกันเลยเหรอคะ
ใช่มีหลายชื่อเรียกเลยค่ะอันนี้
โอ้แล้วเขาทำอะไรได้บ้างคะเนี่ยเอาไปทำเมนูอาหารอะไรบ้างคะ
ได้หลายอย่างเลยค่ะแต่หลักๆที่นี่จะใช้เป็น คะน้าน้ำมันหอย
อ๋อ
ค่ะ
มันเก็บยังไงคะ
แกงส้มก็ได้แกงเลียงก็ได้
แกงส้มก็ได้แกงเลียงก็ได้อ๋อ
แกงอ่อมก็ได้ค่ะใส่ได้หมดเลยทุกอย่างถ้าเรา
ใส่ได้สารพัดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะพี่สุสอนเก็บหน่อยน้องแอนด้วยเก็บยังไงคะ
ค่ะ เนี่ยค่ะ เก็บยอดอ่อนๆได้เลย
ยอดอ่อนๆเหรอคะ
ค่ะแล้วก็ใช่ค่ะ
อย่างนี้ อ๋อ ต้องเอาใบออกนิดนึงใช่ไหมคะ
แล้วก็ใบออกค่ะ
ใช่ค่ะใบมันจะเหนียวหน่อย
อ๋อ ใบมันจะเหนียว
แต่มันกินได้นะคะ แต่ถ้าอย่างเราๆเงี้ยไม่ต้องออกค่ะ เคี้ยวไปค่ะเหนียวใช่
เคี้ยวเลยใช่ไหมคะ ฟันแข็งแรงเป็นวิธีวัดว่า
<chuckles> ฟันแข็งแรงค่ะ
แล้วก็จะปอกหน่อยค่ะมันจะกรอบ
ฟันแข็งแรงไหม ต้องปอกด้วยเหรอคะ
มันจะกรอบกว่าค่ะใช่
อ๋อ อุ๊ย มันก็คล้ายๆคะน้าใช่ไหม
เหมือนคะน้าปกติใช่ค่ะ
คะน้าไชยาน้ำมันหอยนี่ทำยังไงคะพี่สุ
อันนี้ก็เตรียมเดี๋ยวเราไปเตรียมดูข้างหน้ากันเลยเดี๋ยวค่ะ
อ๋อ
ว่าวิธีการทำอะไรเงี้ยค่ะ ตอนนี้เก็บไปก่อนละกันใช่ค่ะ
ได้ค่ะ เก็บไปก่อนใช่ไหมคะ
เก็บให้พอทำเลยค่ะ
ตอนที่พี่พันธ์บอกพี่สุอะว่าจะมาทำอย่างเงี้ย พี่สุ ตกใจไหมคะ
ตกใจไหมเหรอ
อืม
ไอตอนที่ทำครั้งแรกอะอยากจะอยู่บ้านสวนแต่ไม่ได้คิดจะออกจากงานนะคะอันนี้เพราะเรามีงานประจำอยู่ใช่ไหมคะเราก็ไม่ได้เดือดร้อนว่าเราต้องหาเงินมาอะไร
อ๋อ อ๋อ
support อะไรเงี้ย
ค่ะ
เราก็มีเงินเดือนปุ๊บเราก็ไปซื้อเม็ดผักไม่ต้องมานั่งเอ๊ะ ขึ้นไม่ขึ้น
ค่ะ
ไม่ขึ้นเราก็ซื้อใหม่เราก็เหมือนซื้อเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ
อา ค่ะ
ซื้อมาปลูกเพื่อความสุข
ทดลองไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่เพื่อความสุขของเราอะไรเงี้ย
แล้วพอเป็นร้านเป็นรูปเป็นร่างอย่างเงี้ย พี่สุดูแลส่วนไหนบ้างคะ
ก็ดูแลทั้งหมดเลยค่ะ
ดูแลทั้งหมดเลยใช่ไหม
<chuckles> ใช่
คือเหนือกว่าพี่พันธุ์ไปอีกทีนึงใช่ไหมคะ
ใช่ ตั้งแต่ตื่น
CEO ตัวจริงใช่ไหมคะอยู่นี่
ตั้งแต่ตื่นเช้ามาต้องมาดูแลไก่ดูแลให้ช่วยให้น้องช่วยน้องบ้างรดน้ำผักอะไรเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ โอ้
ก็หลายอย่าง
โห อันนี้พอยังคะ
พอแล้วค่ะเยอะแล้วค่ะเนี่ยใช่
พอแล้วเนาะได้2จาน
ใน2จานแล้วค่ะ
พี่พันธุ์อยู่ไหนคะ เดี๋ยวเราต้องแอบเมาส์อีกเรื่องนึง
แอบเมาส์ใช่ไหม
สรุปนี่เหมือนพี่พันธุ์ไม่ค่อยทำอะไรเลยนะคะ <laughs> ดึงได้เลยใช่ไหมคะ
ดึงได้เลยค่ะดูที่มันฝักใหญ่ๆแล้วอะค่ะ
ฝักมันใหญ่แล้ว
ใช่
ไหน
จริงตัดมันจะดีกว่าเพราะว่าไม่งั้นมันจะ
อันไหนบ้าง อ๋อ ตัดเอาเหรอคะ
ใช่ค่ะ อันนี้ตัดเอามันจะดูนี่กว่า พอถ้าไม่ตัดปุ๊บไอ้ตรงนี้มันจะเหลือแล้วมดมันจะชอบมาอยู่ค่ะเดี๋ยวมันจะมากินถั่วอันเนี่ย
อ๋อ อืม ค่ะ อีกอันด้วยไหมคะ โอ้ น่ากิน หอมมาก เอ
โห เห็นอาหารน่ากินแบบนี้ จะบอกว่าไม่ใช่แค่หน้าตาน่าทานอย่างเดียวนะคะ แต่ยังปลอดภัยไร้สารแถมยังสดใหม่ด้วย เพราะลูกค้าต้องสั่งอาหารก่อน จากนั้นแม่ครัวของเราถึงไปเก็บวัตถุดิบสดๆจากต้นเพื่อนำมาประกอบอาหาร นี่คือเคล็ดลับความอร่อยจากเกษตรคาเฟ่หนึ่งในช่องทางธุรกิจเกษตรพอเพียงของพี่พันธ์ซึ่งมีทั้งหมด 4 อย่างด้วยกันนะคะ ประกอบด้วยเกษตรคาเฟ่ การขายสินค้าเกษตร การอบรมเกษตร และฟาร์มสเตย์ รายการ Thaitive วันนี้เราจะไปพูดคุยลงลึกกันทุกธุรกิจเลยค่ะ พี่พันธ์เมื่อกี้กับข้าวอร่อยมากค่ะ
ขอบคุณครับ
เกษตรคาเฟ่เนี่ยแตกต่างจากคาเฟ่ปกติยังไงคะ
คาเฟ่ปกติในนิยามของคนทั่วไปก็จะมองว่าคือเป็นร้านกาแฟ
ค่ะ
เป็นร้านกาแฟแต่ทีเนี้ย พอเราทำธุรกิจที่เป็นตัวร้านเนี่ยมันจะมีความแตกต่างตรงที่ว่า ไอ้ร้านเนี่ยมันมาที่หลังความเป็นเกษตรของเราเกษตรคาเฟ่กับคาเฟ่เกษตรเราแยกออกเป็น2อันก็คือเกษตรคาเฟ่กับคาเฟ่เกษตร
อ๋อ อืมอืมอืม ค่ะ
คำว่าเกษตรคาเฟ่ คือตัวตนของคนที่ทำอย่างเงี้ยเขาจะมาจากการเป็นเกษตรกรรม
อืม
ก็คือเริ่มต้นมาเนี่ยทำเกษตรก่อนเลย
ค่ะ
โดยที่ไม่ได้คิดมองว่าเฮ้ยต้องมีหน้าร้านอาหารเป็นคาเฟ่ถ้าเราบอกคาเฟ่คือวัยรุ่นจะเข้าใจ ว่าคาเฟ่ในสมัยนี้วัยรุ่นเข้าใจว่าเป็นคาเฟ่คือร้านกาแฟ
อืม ค่ะ
แต่ถ้าในสมัยก่อนเนี่ยคาเฟ่คือต้องคล้องพวงมาลัย
อ๋อ <laughs> ตลกคาเฟ่ตลกคาเฟ่อะนะ
มันมีสองแบบถูกไหม <laughs> ใช่ใช่ใช่แต่ทีนี้พอเรามาทำเป็นคาเฟ่ที่หลังเนี่ยมันคือเป็นช่วงโอกาสที่แบบว่าพอคนมาดูสวนเนี่ยถูกไหมคนมาดูสวนเนี่ยแทนที่เราจะได้ขายของถ้าเราไม่มีหน้าร้านเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
เราก็เสียโอกาสนั้นไป แทนที่จะได้ขายของเอาสินค้ามาแปรรูปขายที่นี่หรือมีโชว์รูมตั้งสินค้าวางอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ผมก็เลยคิดว่าเรื่องนี้มันจำเป็นในการที่ทำหน้าร้านขึ้นมาก็เป็นธุรกิจที่มาหลังจากการทำเกษตร
อืม อืม
ผมเลยเรียกว่า การทำแบบนี้เรียกว่าเกษตรคาเฟ่
เกษตรค่อยตามด้วยคาเฟ่ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่คาเฟ่ คนที่ทำลักษณะอย่างนี้ จะมีข้อดีก็คือว่าถ้าวันหนึ่งร้านกาแฟมันเจ๊งไปหรือมันเป็นไม่เป็นที่นิยมในตลาดเนี่ย
ค่ะ อืม
ตัวคนที่ทำเกษตรยังอยู่ได้ไอ้ความเป็นคาเฟ่เกษตรเนี่ย มันคือร้าน กาแฟที่วางอยู่บนแพลตฟอร์มเกษตรกรรมคือเขาเอาร้านสวยๆหรือเอาอะไรไปสวยๆไปวางอยู่บนแพลตฟอร์มเกษตรกรรม เสร็จแล้วทำให้คนเข้ามาเนี่ยเขาขายกาแฟและอาหาร
อืม อืม
เป็นหลัก supply ที่เอามาในร้านน่ะมันอาจจะไม่ใช่ของที่อยู่ในสวน
ค่ะ
ทั้งหมดก็จะเป็นการซื้อซะส่วนใหญ่ก็จะกลายเป็นว่า
อืม อืม
คาเฟ่อย่างเงี้ยคือเป็นคาเฟ่ที่วันหนึ่งถ้ามันเอาไปสมมติร้านกาแฟมันเลิกเป็นที่นิยมปุ๊บเนี่ย เขาจะอยู่ด้วยตัวความเป็นเกษตรไม่ได้
อืม
เพราะว่าทุกอย่างมันคือต้นทุนเขาต้องพึ่งคนเข้ามา ขาย
ค่ะ
อาหารขายอะไรเป็นหลัก
อืม
อะไรอย่างเงี้ยคือความแตกต่างระหว่างเกษตรคาเฟ่กับคาเฟ่เกษตร
แล้วจุดมุ่งหมายสมมุติว่าโอเคเราสร้างคาเฟ่ตัวนี้ขึ้นมาละจุดประสงค์หลักๆของคาเฟ่เนี้ย คืออะไรอีกบ้าง
จุดประสงค์เราต้องการเป็น organic shop สองไร่กำลังอยากจะพัฒนาให้เป็น product brand สักหนึ่งอย่างซึ่งเรากำลังทำคะน้าชายา
คะน้าชายา
ใช่คะน้าชายาทีนี้คะน้าชายาจะให้คนรู้ได้ไงก็ต้องทำหน้าร้านนี่ไงให้คนเข้ามา
อ๋อให้คนได้ลองชิมใช่ไหม
เพื่อมากินไงได้ลองชิมใช่เราก็เลยจุดมุ่งหมายเราเลยอยากทำที่นี่ให้เป็น organic shop เพื่อที่จะให้คนเห็นมูลค่าสินค้าเรา
อืม อืม
อันนี้คือได้มาจากแฟนเพจให้พี่มาเพราะนั้นใช่งามไหม
โอ้มันงามขนาดนี้เลยเหรอคะ อ่า
ข้างบนตัดบนหน่อย
ตัดข้างบนตัดนี้ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ ให้ตรงนี้นี่ให้มันออกให้มันแตกใหม่เวลาปักดินจะแตกใหม่สวย
อ๋ออย่างนี้
เอาโหอยู่แล้วทำไม่ได้แล้ว <laughs> ตัดตรงนี้ตัดตรงนี้
<laughs> เอาตัดตรงนี้ตรงนี้อ่า
เอาไปมาปลูกเลยเนี่ยวิธีการปลูกอันนี้เป็นการสอนเฉยๆว่าปลูก
อ๋อ ค่ะ
ยากง่าย นี่ เวลาปลูก เราไม่ต้องทำอะไรเยอะถ้าปลูกอันนี้ไม่ขึ้นนะเลิกทำเกษตร
อันนี้คือพืชที่ง่ายที่สุดละ
ถูก ปักดินเลย1 2 3ปักเลยตืด
จืด
แล้วกบ อ่ะมาหน่อย
กบมันเลย
อย่างนี้แหละ เสร็จแล้วนะเสร็จ
เสร็จแล้ว
รดน้ำทุกวัน
แล้วตัวคะน้าชายาเนี่ยมีจุดเด่นอะไรบ้างคะ
จุดเด่นเลยนะหนึ่งดูแลง่าย
อืม
ถ้าดูแลง่ายก็เข้าไปสู่การที่พี่พูดตอนแรกคือการบริหารความเสี่ยงถูกไหม
ค่ะ
เมื่อมันดูแลง่ายปลูกยังไงก็ขึ้นมันมีข้อเสียตรงที่เรากินดิบไม่ได้แต่มันก็มีข้อดีตรงที่ว่าเมื่อกินดิบไม่ได้แมลงก็ไม่กิน
ค่ะ โอ้มิน่ามันงามมากแล้วมันก็โตไวมาก
ถูกต้องถูกต้องนั้นเพราะฉะนั้นปุ๊บไม่ต้องใช้
ยาฆ่าแมลงเลย
ยาฆ่าแมลงทั้งนั้นเลยทีนี้มาที่รสชาติ ชื่อของเขาเองเนี่ยคะน้าชยาเนี่ยชื่อมันแบบมันมีหลายชื่อมากบางที่เขาก็เรียกผักผงชูรส
ค่ะ ผักผงชูรส
อาหารจะอร่อยเราต้องใส่ชูรสถูกไหมส่วนใหญ่
ค่ะ
ใส่รสดี
แสดงว่าเขามีรสที่แบบ
แต่เขามีรส
อูมามิของเขาอย่างนี้เหรอโอ
ถูกต้องถูกต้องก็เลย้เป็นที่มาว่าทำไมผักไอ้นี้ถึงเรียกว่าผักผงชูรสในภาษาอีสานที่เขาเรียกกัน
อืม
ดังนั้นพอเป็นผักผงชูรสปุ๊บเนี่ยเรามาผัดปุ๊บมันจะหวานเลย
ค่ะ
หวานกรอบเลย
โอ้ น่ากิน หอมมาก การปลูกคะน้าชายารวมถึงพืชอื่นๆเนี่ยเป็นแบบอินทรีย์ทั้งหมดไหมคะ
คำว่าอินทรีย์เนี่ยมันเชยแล้วสำหรับพี่อ่ะ
อืม ทำไมอ่ะทำไมถึงว่าเชย
เพราะคือถ้าเราจะทำเกษตรเนี่ยมันต้องอินทรีย์ตั้งแต่วันแรกแล้วนะ มันไม่ควรที่จะบอกเฮ้ยฉันทำอินทรีย์อินทรีย์คืออินทรีย์มันอยู่ในใจ
อืม
เหมือนทุกคนเห็นมองหน้ากันรู้เลยคุณอินทรีย์ผมอินทรีย์
อืม
ใช่ไหมเพราะใจเราทำด้วยอินทรีย์ไงถูกไหมเพราะฉะนั้นวันแรกที่ทำอ่ะมันคืออินทรีย์ตั้งแต่วันแรกที่เรามาทำเพราะเรากินเองเราคงไม่เอายาฆ่าแมลงไปใส่ในพืชแล้วไปผ่อนส่งให้ใครตายเร็วๆถูกไหมเพราะฉะนั้นเราทำเราตั้งใจเรากินด้วยเพราะฉะนั้นลูกค้าที่กินของเราก็จะได้ของที่เป็นอินทรีย์ด้วย
อืม อืม ค่ะ เออ อืม อืม
อินทรีย์ มีสองกรณีคุณเป็นอินทรีย์ด้วยตัวคุณเองกับคุณเป็นอินทรีย์มาตรฐานภาครัฐกำหนด
อืม ได้รับการรับรองว่าไป
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องแต่ทั้งสองอย่างไม่มีผิดไม่มีถูก
อืม ค่ะ
ถ้าคุณเป็นมาตรฐานเกษตรอินทรีย์แบบที่ตัวเองเป็นคนกำหนด
อืม
คุณแปะไม่ได้แปะสินค้าไม่ได้สมมติคุณเอาสินค้าออกไปขายผมเนี่ยเอารังผึ้งตัวนี้ออกไป
อืมอืม โอ้ยอันเนี้ยคือตกใจว่า มีผึ้ง
<laughs> สมมติรังผึ้งนี้เป็นของ2ไร่ถูกไหมเป็น
ค่ะ
product สินค้าตัวหนึ่งแล้วถ้าเราจะออกไปข้างนอกแล้วเราไปแปะโลโก้มาตรฐานเกษตรอินทรีย์ไม่ได้ถ้าเรา
อืม อ่า รังผึ้งอินทรีย์อย่างนี้ไม่ได้
ใช่ไม่ได้เพราะว่ามันไม่ได้มีใครกำหนด
อ่าแต่เรารู้เรารู้
คืออันเนี้ยแต่เรารู้แต่เราแปะไม่ได้
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเราเป็นอินทรีย์แล้วเราสามารถขอมาตรฐานภาครัฐได้มาตรฐานก็มีหลายตัวก็ไปดูว่าเราขอมาตรฐานตัวไหน
อืม ค่ะ อ
เราก็จะมีสิทธิในการเอาตัวโลโก้คำว่าอินทรีย์ตัวนั้นอะมาแปะรับรองสินค้าเราได้
ืม ค่ะ อ๋อ
ทีนี้มันจะสอดคล้องว่าถ้าเราไม่มีมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ใช่ไหม
อืม
เราไม่เอาคนเข้ามามันจะขายยาก
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเขาจะไม่รู้แต่ถ้าคนเข้ามาเขารู้เราเป็นอินทรีย์แน่นอน
อ่า
นี่คือมาตรฐานภาครัฐกับมาตรฐานตัวเองในการทำอินทรีย์
ค่ะ เออ
ลองดมกินดู นี่ คล้ายกี้ไหม
โอ
เหมือนพวกที่เขาทากันยุงไปทำ
้ อุ้ยจริงด้วย
สกัดเป็นน้ำสมุนไพร
เอาไม่ได้ทำแกงใช่ไหมคะ
ไม่ทำแกงแต่คล้ายแกงอีกแบบนึงแต่ใบจะคล้ายๆกัน
โอ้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 
พี่ตั้งเป็นโจทย์ถามเขาฟังก็ได้ว่า
ค่ะ
เขาฟังมั่นใจแค่ไหนว่าการที่เขาฟังไปซื้อผักอินทรีย์ในห้างอะว่าเป็นอินทรีย์จริง
อืม ยากอะ
มั่นใจไหม
ไม่มั่นใจเหมือนกันหนูให้เห็นว่าเป็นแบบเขียนว่าอินทรีย์ก็เอ๊ะเราไม่เห็นว่าเขาปลูกยังไงเขาใช้อะไร
นั่นแหละ ถูก ถูกข้อดีกว่ากันก็คือว่าถ้าเป็นมาตรฐานตัวเองจะดีกว่า
ถูกไหม ค่ะ
แต่มันจะยากกว่าในการที่ทำให้คนรู้ว่าเป็นอินทรีย์
อืม
นึกออกไหมยากกว่าใช่
จนกว่าเขาจะเดินทางมาดู
ใช่แต่ถ้าเขารู้จะดีกว่ามาตรฐานรัฐ
อืม
เพราะเขาจะเชื่อถือกว่าทีนี้คือธุรกิจหนึ่งของแพลตฟอร์มที่เป็นคาเฟ่
ค่ะ
ธุรกิจที่2คือฟาร์มสเตย์
อืม
ธุรกิจคาเฟ่คือธุรกิจที่ควบคุมไม่ได้
ค่ะทำไมถึงว่าควบคุมไม่ได้คะ
ควบคุม งงเขาฟังงงแล้ว <laughs> ถูกต้อง
ควบคุมไม่ได้ใช่ไหม
ควบคุมไม่ได้เพราะว่าหนึ่งเขาฟังควบคุมให้คนมาได้ไหมวันนี้มา100 นึงพรุ่งนี้ฟังบอกต้องให้มา100 นึงได้ไหม
โอ้ไม่ได้
ไม่ได้ถูกไหม
อืมปริมาณแต่ละวันก็ไม่น่าจะเท่ากัน
ถูกต้องถูกต้องแล้วฝนฟ้าอากาศถ้าฝนตกแดดออกคนไม่มาเที่ยวฟาร์มเลย
อ่า ค่ะ
เราควบคุมให้เข้ามาได้ไหม
ไม่ได้เลย
ควบคุมให้ฝนหยุดได้ไหม
ไม่ได้อีก
ไม่ได้อีกใช่ไหม
อืม
พวกนี้มันคือธุรกิจที่อยู่เหนือการควบคุม แต่ธุรกิจอีกตัวที่เป็นองค์ประกอบรายได้คือฟาร์มสเตย์
อืม ค่ะ
ฟาร์มสเตย์เป็นธุรกิจที่ควบคุมได้สิ่งหนึ่งที่เราควบคุมได้คือเขาต้องโอนตังมาก่อนถ้าเขาจองห้องพักเรา
อ๋อ
เขาจะมาไม่มาเรื่องของเขาใช่เพราะไม่ใช่คนผิดเราใช่
คือมาแน่ๆละ มาแน่ๆล่ะเออ
สมมุติว่าห้องพักเราเปิดมาเป็นฟาร์มสเตย์ของเขาฟางเปิดมาปุ๊บมีคนจองเต็มตลอดปีเงินเข้ามาทั้งปีแล้วนะทั้งที่เรายังไม่ให้บริการ
ค่ะ
ได้เงินก่อนเห็นไหม
อันนี้คือเรียกว่าควบคุมได้
ควบคุมได้ไงเพราะได้เงินมาก่อนนั่นคือสภาพคล่องทางการเงิน
เออ อืม
ธุรกิจฟาร์มสเตย์เนี่ยเขามาเขาอยู่กับเราทั้งคืนแล้วเขาเลือกมาฟาร์มเราเพราะเขาชอบเรา
อืม อืมอืมอืม
เพราะนั้นเมื่อเขาชอบเรามันคุยกันรู้เรื่อง
อืม
แต่คาเฟ่เนี่ยไม่รู้คนมามันมาแบบไหนสวยเปล่าไม่รู้
อืม
ต้อง fake ต้องถ่ายรูปมีมุมถ่ายรูปเยอะอะไรบางทีมันไม่ใช่ตัวตนเราที่เป็นเกษตรกรรม
อืมอืมอืม อืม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 
แต่เราก็จะบริการดีที่สุดเราไม่บอกว่าเฮ้ยพอเราไม่เอาใจไปวางกับมันแล้วเราไม่บริการใครเลยไม่ใช่แต่เราบริการให้ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้
ค่ะ
แต่
อืม
ฟาร์มสเตย์จะดีกว่า
ชอบกว่าเหมาะกับตัวตนข้างใน
ฟาร์มสเตย์ มันจะคือถ้ามีสองหลังก็คนแค่สองครัว
ค่ะ
ดูแลง่ายไหมแต่ถ้าร้านมันมา100
อืมดูแล
กว่าโต๊ะอย่างนี้เราจะดูแลยังไงถูกไหม
ทัวร์ลง <laughs> ต่อเข้าแถวเลยแล้วกัน
ถูกไหม ใช่ไหมแล้วห้องน้ำก็วนกันเข้าอะไรพวกนี้มันเละเทะไปหมดนะ
เออ อืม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 
ถ้าเราต้องคิดให้กว้างมันควบคุมไม่ได้ก็จริงแต่มันไม่มีไม่ได้
ค่ะ
ธุรกิจเนี้ย
แล้ว แล้วถ้าสมมติคนมา100คนอย่างเงี้ย พี่พันธุ์แบบอยากจะขยายต่อไปเรื่อยๆไหม
ไม่พี่ไม่เคยคิดเรื่องพวกนี้ใช่อย่าไปขยาย
เอาแค่นี้เลยเหรอ ทำไมอะคะ
มันจะไม่มี value ไง
อ๋อ เหมือน
<laughs> ดูไหม
เรากินบุฟเฟ่ต์เยอะๆอย่างงี้เราก็แบบไม่อยากกินแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ อย่าไปตามใจคนให้ตามใจเรา
ตามใจเรา
ใช่เราไปบอกว่าเราไปขยายเป็น100วันนึงคนมา 200ขยาย200อีกวันนึงมันมีคนมา10คนล่ะ
อืม อืม อ่ะหน้าแห้งเลย
<laughs> ได้ยังไงไอ้โต๊ะที่วางอยู่นั่น100กว่าโต๊ะ
<laughs> พนักงานก็มารอแล้วอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ถูกนั่นแหละ
ทำอะไรให้พอดีกับกำลังตัวเองกับธรรมชาติตัวเองว่า
นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ ใช่คือถ้าเขาเข้าใจเราเขาจะไม่ว่าเราหรอกต่อให้เขามาเป็น100เขาก็เข้าใจเรา
ชอบไม่ชอบ อืม อืม เขาก็เห็นแล้วอ๋อช่วยกันทำ
ใช่ นี่คือสาเหตุทำไมพี่ไม่โดนด่าเรื่องกาแฟไม่อร่อยอะไรไม่อร่อยไม่ค่อยโดน
โอ้ยแต่มันอร่อยนะเนี่ยใส่มะนาวใส่มะนาวแบบอุ๊ยอยากกินแดงโซดามะนาวไปเด็ดมะนาวมา
ไม่ค่อยโดนเหรอ ไม่ใช่ spoil ใช่ไหม <laughs>
ไม่ได้ spoil นอกจากธุรกิจเหล่านี้ก็มีแนวทางธุรกิจใหม่แบบ New Normal คือเป็นผู้ออกแบบและที่ปรึกษาการพัฒนาพื้นที่ฟาร์มเกษตรพอเพียงให้ใครหลายๆคนเลยค่ะ
ได้ข่าวว่าพี่พันธ์เนี่ยมีอาชีพใหม่ด้วย เรียกว่า New Normal เลย นักพัฒนาฟาร์มขนาดเล็กเป็น Developer
อ่า อ่าแต่จะบอกอาชีพใหม่มันก็ไม่ใช่อาชีพใหม่มันก็คือเกษตรอยู่ว่านะพี่ยังคงเป็นเกษตรกรอยู่เหมือนเดิมแต่ทีเนี้ยว่ามันคือการแตกลายธุรกิจจากความคิดที่เราเคยทำและประสบการณ์
ยังไง อืม ค่ะ
มันก็ทำให้คนปัจจุบันเนี้ยพอคนเห็นวิกฤตโควิด-19 เนี่ย
อืม
มันก็ทำให้คนอยากมีบ้านหลังที่สองที่เป็นบ้านสวน
ค่ะ
บ้านสวนที่ก็คือเป็นบ้านที่สามารถไปอยู่ในขณะที่มีอาหารกินด้วยก็คือแปลงเกษตรนั่นเอง
อืม อืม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 
ก็ทำให้ตอนเนี้ยคนกำลังตื่นตัวเรื่องนี้มาก ทีนี้พอคนตื่นตัวอย่างนี้มากเราอ่ะมีประสบการณ์มา4 ปีถูกไหมพอเรามีประสบการณ์มา4 ปีกว่าเรารู้ว่าการทำแปลงเกษตรแปลงเล็กเนี่ยมันอยู่ได้จริง
ค่ะ
มันก็เกิดการเป็นว่าคนก็เข้ามาปรึกษาเราเยอะ แล้วก็ ให้เราไปออกแบบให้ก็เลยกลายเป็น ทีมนักพัฒนาสร้างแปลงเกษตรขายให้กับคนที่สนใจไปเลย
อืม อ๋อ
ในราคาที่มนุษย์เงินเดือนจับต้องได้
สำเร็จรูปมากขึ้น ไม่ต้องไปลองผิดลองถูกมากนัก
ใช่ในรูปมาช่วยใช่ ก็คือเป็นอาชีพ developer กับเป็นที่ปรึกษาเขาเรียก consult คือหลายคนมีที่อยู่แล้วจะออกแบบฟาร์มบางทีการเดินไปแบบมั่วๆอาจจะผิดทางก็ได้
อืม
เราก็เอาประสบการณ์เราไปเป็นที่ปรึกษาให้ถาคุณอยาก
อื้ ม
มีที่อยากทำตรงนี้เป็นร้านกาแฟเล็กๆตรงนี้อยากทำเป็นธุรกิจฟาร์มสเตย์ตรงนี้อยากขุดนาข้าวอยากทำบ่อ
ค่ะ
เราก็จะไปดูให้ ว่าพื้นที่คุณเนี่ย มันเหมาะไหมเราก็จะ survey ทั้งหมดเลยตั้งแต่พื้นที่ว่า แปลงคุณเนี่ยอยู่ใกล้เมืองขนาดไหน
ค่ะ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องรู้
อยู่จังหวัดอะไร ใช่
อ๋อ เราต้องรู้อะไรอีกบ้างคะ
อันดับแรกเลยต้องรู้ความต้องการการออกแบบทุกอย่างต้องรู้ความต้องการที่แท้จริงถ้าเกิดเนี่ย เขาฟังถือโฉนดมาให้พี่อย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วพี่มาดูเขาฟังบอกให้พี่ออกแบบพี่ออกแบบไม่ได้เพราะพี่ยังไม่รู้ความต้องการไง
อ่า อ๋อ อ่ะฟังอยากมีบ่อน้ำ
พี่ก็ต้องจดว่าฟังเนี่ยคุณฟังอยากมีบ่อน้ำ
ทางนั้นติดทางมีทางทางนู้น
หนึ่งมีบ่อน้ำ
ค่ะ อ่ะฟังอยากชอบกินไข่ดาวเลี้ยงไก่ด้วย
สองเลี้ยงไก่
ค่ะ แล้วฟางทำขนมฟางอยากปลูกดอกไม้ที่ให้สีพวกอัญชันใช่สวนดอกไม้ค่ะ
สวนดอกไม้ สวนดอกไม้กินได้ทีนี้อันนี้เขาเรียก landscape
landscape ใช่ไหมคะ
อันนี้เขาเรียก landscape
อ๋ อ
landscape ก็คือกลุ่มพวกทำแปลงเกษต
ค่ะ
รนี่พี่รู้คร่าวๆแล้วว่าเขาฟังต้องการนี้ พอพี่ได้ความต้องการมาปุ๊บเราต้องการเป็นคาเฟ่แต่เราไม่ต้องการเป็นฟาร์มสเตย์ นี่คือหลักการออกแบบเราก็จะออกแบบลักษณะนี้
ค่ะ
พอคาเฟ่สมมติคนมาเที่ยวแปลงเกษตร
ค่ะ
บ้านก็จะล้อกับคาเฟ่ก็คือสไตล์โรงนาก็เป็นสไตล์เดียวกันก็คือธีมต้องเป็นธีมเดียวกัน
มองเห็นลิบๆโอ้ตรงนู้นมีบ้านคนอยู่
ใช่ใช่ พอเราออกแบบเสร็จปุ๊บทุกคนอยากมาชมเกษตรคุณสั่งกาแฟ
ค่ะ
การทำธุรกิจแบบนี้คือให้เขาเข้าทางนี้แล้วผ่านทางนี้ออกอย่างนี้นะ มันจะทำให้คนเข้าคาเฟ่ทุกคนแล้วเขาจะซื้อของ พอมาทำเป็นอินทรีย์แบบแปลงเล็กๆมันรวมกันเยอะๆมันจะกลายเป็นแปลงใหญ่ พอกลายเป็นแปลงใหญ่เสร็จปุ๊บนั่นก็เท่ากับว่าแผ่นดินมันจะสะอาดขึ้น
หัวใจของคนที่ทำเกษตรพอเพียงแบบพี่พันธุ์เนี่ยทำยังไงบ้าง
อือฮึ ก็คือหลักๆเลยคือต้องวิเคราะห์ตัวเองก่อน
อืม
คือการจะทำเกษตรเราต้องวิเคราะห์ตัวเองว่าเราพร้อมแค่ไหน
ค่ะ
แล้วก็สมมุติว่าถ้าเราไม่มีทุนเลยเนี่ยอย่าหักดิบลาออกจากงาน
อืม
ถ้าเป็นคนเป็นมนุษย์เงินเดือนถ้าอยากทำอย่าไปลาออกจากงานให้ลองทำดูก่อน ให้ลองหาที่ซ้อมก่อนโดยที่เราใช้เครดิตของการเป็นมนุษย์เงินเดือนเรานี่แหละ
ค่ะ อืม
ดูว่าเราจะกู้ได้ขนาดไหนซื้อที่แปลงเล็กๆได้ไหมอะไรเงี้ยเราทำอยู่ใกล้ๆกรุงเทพดูก่อนว่าชอบไหม
ค่ะ อืม
ก็ แล้วก็ต้องจริงจังแล้วก็สำคัญที่สุดคือททท
ทททคือ
คือทำทันที
ทำทันที
อย่าไปคิดเยอะ
อืม
ถ้าคิดว่าอยากถ้าคิดว่ามั่นใจว่ามันโอเคแล้วให้ทำเลย
อ
เออื
ม work ไม่ work ว่ากันอีกทีหนึ่งขอให้ลงมือทำ
ใช่ใช่ ใช่เดี๋ยวตอนลงมือทำทุกอย่างมันจะสอนเราเองว่า work ไม่ work
ค่ะ
ถ้าเราทำแบบเนี้ยทุกๆแปลงจากแปลงเล็กมันก็จะกลายเป็นแปลงใหญ่ขึ้น
ค่ะ ค่ะ
พอเป็นแปลงใหญ่ขึ้นเนี่ยก็ระบบนิเวศของการเกษตรเราก็จะกลับมาเพราะทุกคนเป็นอินทรีย์เมื่อก่อนตอนเราโตมาตอนเป็นจากเด็กๆอ่ะเราก็จะเห็นว่าในนาข้าวก็มีปลา
ค่ะ
มีอะไรให้เราได้จับมีจิ้งหรีดมีอะไรเต็มไปหมดเลยแต่ปัจจุบันเนี่ยเรากลับไปเราไม่เห็นละ
อืม อืม
เพราะว่า เป็นเพราะสารเคมีที่มันทำให้ระบบนิเวศมันเปลี่ยนสัตว์บางอย่างโรคระบาดบางอย่างมันก็ไม่เคยเจอมันก็มาเจอ
ค่ะ
เพราะว่า
อืม
มันการบิดของระบบนิเวศนี่แหละ
ค่ะ
ทีนี้ทุกคนทำจากแปลงเล็กๆไปมันใหญ่ขึ้นระบบนิเวศจะกลับมาการกินอยู่ก็จะอุดมสมบูรณ์ขึ้น
อ
นี่แหละคือืข้อดีที่มันเห็นชัดแน่นอน
ม อืมมีแต่ดีกับดี
ถูกต้อง
น้ำที่ดีขึ้นอากาศที่ดีขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่
รวมถึงที่อยู่อาศัยถ้ามันแวดล้อมด้วยสภาพแวดล้อมที่ดีก็ดีขึ้นไปอีก
ใช่ ใช่
โอ้ไม่มีข้อเสียเลยเนาะ
คือมาทางดีไม่มีคำว่าเจอสิ่งที่ไม่ดีถ้าเรามาทางดีเราตั้งใจจิตใจเราตั้งใจดีเราเจอสิ่งที่ดีแน่นอน
ค่ะ ค่ะ อืม
นะฮะ
อย่างน้อยๆสิ่งเหล่านี้
ข้อเสียไม่มี
ข้อเสียไม่มีจริงๆค่ะ
ไม่มีพี่กล้าพูดได้เลยว่าการทำเกษตรคือการทำอาหารกินไม่มีข้อเสียหรอก
อืม
อืม
สร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ไม่ว่าฟังเชื่อนะว่าพอ เป็นเกษตรแบบพี่พันธุ์หรือว่าท่านอื่นๆก็ตามทีเวลาเจอวิกฤตอย่างเช่นโควิดหรืออาจจะหนักกว่านี้อยู่ได้แน่นอน
ฮะ อืม อืม อยู่ได้แน่นอน
มีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงแน่นอน
ใช่
โอ้ ดีจังเลยค่ะ หลังจากพูดคุยกับพี่พันธ์ก็รู้สึกได้เลยค่ะว่าการทำเกษตรพอเพียงมันไม่ได้ไกลตัวหรือยากจนเกินไปอาจจะเริ่มด้วยพื้นที่เล็กๆโดยบางคนอาจทำงานประจำไปแบบพี่พันธ์ในช่วงแรกก็ได้นะคะแต่จำเป็นต้องมีเป้าหมายและแผนธุรกิจที่ชัดเจนและที่สำคัญทั้งหมดต้องอยู่บนความพอเพียงซึ่งจะทำให้คุณมีภูมิคุ้มกันเมื่อพบกับวิกฤตใดๆก็ตาม อย่าลืมติดตามรายการ Thaitive ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ฟางต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
วันที่เราคิดว่าเงินทองมันเป็นเรื่องที่สำคัญมาตลอดชีวิต ทุ่มเทแรงกายแรงใจทั้งหมดเพื่อหาเงิน แต่วันนี้เราวางเงินแล้วมองเงินเป็นเครื่องมือเฉยๆเครื่องมือให้บรรลุวัตถุประสงค์บางอย่าง แต่เรามาค้นพบว่าสิ่งที่มันเป็นของจริงคือข้าวปลาอาหาร เครื่องสไลด์ผักเห็นไหมครับ ก็จะออกมาเป็นเส้นบางๆนี้ จะได้ไข่ไก่วันประมาณ2แผงนิดๆคนที่มีความคิดสร้างสรรค์คือการมองปัญหาแล้วหาวิธีการจนมันเกิดสิ่งที่เรียกว่าเป็นนวัตกรรม